ไปเที่ยวปัตตานี must go ต้องไปที่ไหนบ้าง แนะนำวัดช้างให้อำเภอโคกโพธิ์วัดศักดิ์สิทธิ์ที่คนนับถือกันมากมาย และกราบหลวงปู่ทวดเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต สายคาเฟ่ไม่ควรพลาด So Will Speak ร้านคาเฟ่เก๋ๆน่ารักน่ารักเครื่องดื่มดีเบเกอรี่อร่อยอร่อย เจ้าของร้านมีฝีมือด้านการทำขนมโดยเฉพาะขนมไทย ปรุงด้วยความใส่ใจจนลูกค้าติดใจกันทั้งเมือง มัสยิดกลางเป็นอีกแห่งไม่ควรพลาด สวยโดดเด่นประทับใจ ใครอยากลองอาหารพื้นถิ่นแนะนำร้าน มากานันกำปง อาหาร feel พื้นบ้านแต่อร่อยถึงใจ ตั้งอยู่ด้านหลังมอ ปัตตานี ถ้ามีเวลาให้แวะนาเกลือหวาน และกินขนมพื้นเมืองอาเกาะบางปู จากนั้นไปเที่ยววังเจ้าเมืองยะหริ่ง สัมผัสกับสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ที่นี่เป็นบ้านจริงของนางเอกต้นแบบนวนิยายเรื่องมัสยา สายช็อปต้องแวะร้านตานีของฝาก รับรองจุใจกับสินค้าพื้นเมืองระดับคุณภาพ ส่วนสายมูต้องไปศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเนีย ขอโชคขอพร มาเที่ยวปัตตานีมาให้ถึงต้องแวะกามาข้าวยำราชากินข้าวยำปักษ์ใต้โคตรอร่อยและปลาปิ้งแบบฟินๆ